สวัสดีครับ ผมชื่อบอลนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เมื่อก่อนของผมนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนควยใหญ่ควยยาว แต่ควยผมเนี่ยอ่อนแอมากเวลามีเพศสัมพันธ์หรือว่าเวลาเย็ดกับสาวๆนะครับ ซึ่งเวลาผมเย็ดปุ๊บเนี่ยเย็ดแค่ 2-3 ที ควยผมก็น้ำแตกแล้วครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง มันเป็นมาตั้ง10กว่าปีแล้วครับ ตั้งแต่ผมเริ่มเอาสาว จนตอนเนี้ยผมมีแฟนอ่ะ ผมก็เอากับแฟน ก็เหมือนเดิมครับ เย็ดแค่ 2-3 ทีน้ำก็พุ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องแก้ปัญหายังไง จนแฟนบอกว่า เธอ พอเถอะ เราทำกันต่อไม่ได้แล้ว มันไม่สนุก ตอนเนี้ยมันก็เลยจี๊ดในใจผม ผมก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ทำไมควยเราก็ใหญ่ควยเราก็ยาว ทำไมต้องเอาสาวได้แค่แป๊บเดียว จนผมได้ไปปรึกษาหมอแต่ละโรงพยาบาล ก็ได้ยามากิน ก็มันไม่มีประโยชน์อะไรสักอย่างเลยนะครับ กินปุ๊บ เกิดผลข้างเคียงบ้าง เกิดผลอะไรบ้าง เมียบอกว่าให้ผมไปผ่าตัด ผมไม่เอานะ ผมไม่กล้าเจ็บอะ ไม่กล้าที่จะโดนผ่าตัดหรือว่าเนี่ย กลัวมันทำพลาดแล้วก็น้องชายตายครับ จนวันหนึ่งเนี่ยผมได้ไป search ใน Google และผมก็ได้มาเจอ Balance T ตัวนี้นะครับ ก็คือ Balance T ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ผมมาก เรื่องการเอาสาว เรื่องการเย็ดเนี่ย ครบเครื่องเรื่องเย็ดก็ขวดนี้แหละครับ เพราะว่าขวดนี้เนี่ย ส่วนผสมของเขาเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศตั้ง7ชนิด ซึ่งวิธีใช้ของมันเนี่ยง่ายมาก ผมเนี่ย ใช้ปุ๊บ ติดใจเลยครับ จนมาถึงตอนนี้ผมใช้มาแล้วประมาณ100กว่าขวด ผมใช้มาตลอด1ปีครึ่งเลยนะครับ เวลาจะเย็ดหรือว่าจะเอาสาวเนี่ย ผมจะมีตัวนี้ติดตัวตลอดเพื่อความมั่นใจของผม ซึ่งวิธีใช้ก็ง่ายมากนะครับ แค่เปิดฝา แล้วก็ฉีดลงบนหัวควยของเรานะครับ ฉีดแค่3ที 1 2 3 แล้วก็ ปล่อยไว้ประมาณ10วินะครับ เราจะเริ่มรู้สึกตัวตั้งแต่10วิแรกนะครับ คือมันแห้งเร็วมาก ซึมซับเข้าสู่ควยเราเร็วมาก และมันไม่มีอันตรายต่อควยเรานะครับ เวลาฉีดปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ มันแห้งแล้ว เนี่ย มันตอบโจทย์ผมมาก เวลาผมจะเอาสาวเนี่ย ผมจะใช้นี้ติดตัวตลอด ไม่ว่าจะเป็นยามดึก ยามเที่ยว ยามไปเที่ยวกับเพื่อน เที่ยวกับแฟน เที่ยวกับกิ๊กเนี่ย ผมจะเอาตัวนี้ไปตลอดนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย ขายดีอันดับหนึ่งของท้องตลาดไทยในตอนนี้เลยนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคน ถ้าใครที่อยากจะจบเรื่องบนเตียง และไม่อยากยุ่งยาก ขวดนี้ขวดเดียวจบครับ